การเดินทางเพียงครั้งเดียวจะเปลี่ยนแผนที่โลกไปตลอดกาลได้อย่างไร วันที่ สิบสอง ตุลาคม คือวันที่โลกเก่าได้พบกับโลกใหม่ ในวันนี้เมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลังจากล่องเรือในมหาสมุทรที่ไม่รู้จักนานกว่า สอง เดือน คริสโตเฟอร์โคลัมบัส และลูกเรือของเขาได้พบกับแผ่นดิน พวกเขาไม่ได้เดินทางถึงเอเชียอย่างที่ตั้งใจ แต่ได้เดินทางมาถึงทวีปที่ไม่เคยปรากฏบนแผนที่โลกของชาวยุโรปมาก่อน นั่นคือ ทวีปอเมริกา การค้นพบครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเจอเกาะ แต่มันคือการสร้างการเชื่อมต่อระหว่างสองซีกโลกที่ถูกตัดขาดจากกันมานับหมื่นปี นำมาสู่การแลกเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนทั่วโลก และเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาล จากความกล้าที่จะล่องเรือสู่ความว่างเปล่า สู่การสร้างโลกใบใหม่ วันที่ สิบสอง ตุลาคมสอนเราว่าการออกเดินทางสู่สิ่งที่ไม่รู้จักอาจนำเราไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจินตนาการ แล้ววันนี้คุณพร้อมจะออกเดินทางเพื่อค้นพบโลกใหม่ของคุณแล้วหรือยัง โลกใบใหม่รอการค้นพบอยู่เสมอ